안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เพราะว่าในวันนี้นั้น LISA เนี่ยได้กระหึ่มโลกไว้นะครับโซเชียลแตกแตนสื่อข่าวทั้งไทย ทั้งเกาทั้งต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆอยู่ที่เรื่องของ LISA coming soon ทั้งนั้นนะครับว่าอะไรที่จะมาในวันพรุ่งนี้วันที่ 8 ที่ LISA เนี่ยปักวันไว้แล้วเรียบร้อย coming soon แบบความเร็วแสงนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าวันที่ 8 เนี่ยจะมากี่โมงเที่ยงคืน หรือว่าจะยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่4ทุ่มเป็นต้นไปคือติดตามรอได้เลยว่า LISA จะปล่อยอะไรออกมานอกจากนั้นยังมีคนที่ตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คือฝั่งเกาหลีนั่นเองนะครับแม่เกาเนี่ยบางคนก็คือ support LISA ดีมากๆพูดถึง LISA จนติดกระทู้ฮอตกันไปเลยนะครับแล้วก็ในตอนนี้นั้นก็มีแล้วเรียบร้อยสำหรับคนที่จะมาเจิมให้กับ LISA นั่นเองนะครับเกาหลีบางส่วนคอมเมนต์แรงบอกว่า LISA นั้นจะไม่อยู่ในวงการเพลงแล้วจะหันหน้าไปขายของอย่างเดียวเพราะว่าอยู่วงการเพลงแล้วไม่รุ่งหรือเปล่าบางคนก็บอกว่า LISA นั้นจะเลิกร้องเพลงแล้วก็หันไปโฟกัสที่งานขายของมากกว่าเพราะว่า LISA เนี่ยไม่สามารถที่จะร้องสดบนเวทีได้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนะครับที่แม่เกาบอกว่า LISA นั้นลืมความเป็น K-pop ไปแล้วดูจากการแต่งหน้าของ LISA ที่ลงโปสเตอร์มาเธอเป็นฝรั่งไปแล้วเรียบร้อยอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็มีแม่เก่าที่บอกว่า LISA เนี่ยทำไมถึงลงโปรโมทเองไม่มีใครลงให้หรือเพราะว่า LISA ไม่มีค่ายก็เลยต้องทำเองแบบนี้ดูแลตัวเองอาจจะยากหน่อยนอกจากนั้นก็ยังมีอีกนะครับที่บอกว่า LISA ลงโปรโมทด้วยตัวเองค่ายไม่มีทำให้ LISA โปรโมทอะไรไม่ได้นอกจากพื้นที่ที่มีนั่นก็คือ IG มีทั้งบอกว่า LISA เนี่ยถ้าทำเพลงอีกจะดังได้เท่ากับตอนอยู่ Blackpink ไหมไม่มี connection จากค่ายแล้ว LISA จะปล่อยเพลงยังไงล่ะทีนี้นะครับโอ้โหมีแบบเยอะมากๆสำหรับแม่เกาที่เจิม LISA แต่นั่นแหละนะครับเจิมแบบนี้ก็ดีแสดงว่าให้ความสนใจมากกว่าแฟนคลับด้วยซ้ำเพราะว่าคนพวกนี้จะรอดูนะครับรอดู LISA มากกว่าแฟนคลับของ LISA ซะอีกรอดูกันได้เลยนะครับทุกคนวันที่ 8 ปุ๊บจะมีอะไรเกิดขึ้นมาเดี๋ยวเรารีบนำมาแชร์แต่ที่แน่ๆแฟนคลับบอกว่าเกาหลีเจิมแล้วเท่ากับปังแน่นอนสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันยอง